เป็นม.ต้น IJSO เนี่ยควรเริ่มสอบตอนไหน
สอบไปเลย
สอบไปเลย
<laughs> สอบไปเลย คือมันสอบได้ตั้งแต่ระดับชั้นไหนคุณก็สอบ คือผมยังพูดเสมอว่าเด็กยังเหมาะสมกับการที่ต้องไปแข่งขันต้องไปสอบอยู่ เพราะว่ามันคือการสร้างนิสัยชอบแข่งขันให้กับเด็ก เพื่อที่ว่าเวลาเขาเติบโตไปอยู่ในการทำงานแล้วเนี่ยเขาก็ยังจะมีนิสัยที่ชอบแข่งขันอยู่ ทุกวันนี้เนี่ยระบบเศรษฐกิจหรือระบบอาชีพหรือระบบการตำแหน่งการเติบโตเนี่ยมันแข่งขันกันสูงมาก ดังนั้นเราต้องเตรียมความพร้อมให้เด็กอย่างน้อยๆนะมีความรู้สึกชอบแข่งขัน ชอบที่จะฝึกฝนตัวเองให้เก่งขึ้น คือนอกจากที่ว่าเขาจะชอบแข่งขันแล้วเนี่ยมันเป็นการฉายภาพที่ถูกต้องด้วยนะ คือบางครั้งเนี่ยเราอยู่กับที่โรงเรียนใช่ไหมครับ เราจะอินกับสิ่งที่เรียกว่าเกรด เกรด 4ฉันเก่ง เกรด 1ฉันโง่ จริงๆเกรดที่โรงเรียนผมคิดว่ามันวัดได้ไม่มาก เพราะว่าถ้าใครทำคะแนนเก็บได้ดีเอาเกรดคุณเอา 2.5 คุณเอาไปแล้ว แต่ว่าไอ้ข้อสอบ TDET IJSO พวกนี้นะครับ มันไม่มีคะแนนเก็บ คุณต้องใช้ความรู้ของคุณในการทำข้อสอบเท่านั้น มันก็เป็นการวัดไปเลยว่าตอนนี้ปัจจุบันลูกของคุณพ่อคุณแม่น่ะอยู่ระดับไหน แล้วมันสามารถไป forecast ในอนาคตได้เลยว่าลูกของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยควรจะต้องสอบเข้าม.4 หรือเปล่า ควรจะต้องสอบเข้าเตรียมอุดมหรือเปล่า อนาคตลูกของพ่อคุณแม่เนี่ยไหวไหมกับการที่จะไปสอบแพทย์อะไรเงี้ย มัน forecast ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีโอกาสไปสอบได้ก็ส่งเสริมให้ลูกไปสอบเลย แต่ก็ต้องดูด้วยว่าเด็กอยากทำไหม จริงๆเราสามารถกำหนดให้เด็กอยากจะทำได้นะ ทุกครั้งที่ผมสอนเนี่ยผมจะสร้าง meaningful ให้กับเด็กตลอดเลย ผมจะบอกเขาตลอดว่าเราเรียนไปทำไม เราเรียนเพื่ออะไร แล้วการที่เราตั้งใจเรียนมันส่งผลอะไรเนี่ยผมจะพูดตลอด มันเป็นการสร้างทัศน์สร้าง meaningful ให้กับเด็กนะครับ